เปลี่ยนการฟังเพลงให้เป็นการผ่อนคลายครบวงจร เพียงสัมผัสแค่ปลายนิ้ว ด้วยเทคโนโลยี Home Automation ควบคุมทุกขั้นตอนอย่างเหนือชั้น สัมผัสกับมิติใหม่เปี่ยมคุณภาพ เราออกแบบให้ใหม่ทั้งหมดตามสไตล์ที่คุณต้องการ ความสามารถจากนักออกแบบมืออาชีพ เน้นคุณภาพและความพึงพอใจ ทั้งภาพและเสียงให้บรรยากาศครบทุกอรรถรส